คลิปนี้จะแสดงการย่อขยายภาพในโปรแกรม SnagIt Editor หลังจากที่เราจับภาพมาแล้วบางภาพก็อาจจะมีขนาดใหญ่เกินกว่าหน้าจอของโปรแกรม SnagIt Editor จะแสดงได้หมด การดูภาพทั้งหมดเราก็อาจจะเลื่อน scroll bar ไปทางซ้ายขวาหรือเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เราสามารถจะย่อขยายเพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดได้โดยการคลิกไปที่แท็บ Draw แล้วก็คลิกไปที่แว่นขยาย เมื่อต้องการจะขยายก็คลิกเมาส์ซ้ายเพื่อเป็นการขยายภาพ เมื่อต้องการจะย่อก็คลิกเมาส์ขวา ก็จะเป็นการย่อภาพต่างๆนั้นให้เล็กลง อีกวิธีหนึ่งให้คลิกไปที่แท็บ View จากนั้นคลิกเลือกว่าเราจะซูมภาพหรือว่าจะให้แสดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่เราต้องการให้แสดงภาพความละเอียดต้นฉบับก็ให้คลิกไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาพก็จะแสดงตามความละเอียดของภาพที่เราได้จับมา ในกรณีที่เราต้องการจะย่อขยายเราก็คลิกไปที่ลูกศรของปุ่มซูม จากนั้นก็เลือกว่าจะขยายแบบไหน อาจจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็คลิกไปที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาพมันก็จะมีขนาดเล็ก หรืออาจจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ในกรณีที่ภาพมันเห็นไม่เต็มจอเราก็อาจจะใช้แพนก็ได้ คลิกไปที่ปุ่มแพน จากนั้นเราก็อาจจะใช้โดยการคลิกเมาส์แล้วก็เลื่อนภาพไปยังส่วนต่างๆที่เราต้องการจะดูก็ได้